วินวันนี้พวกเราไม่มีตังค์กินข้าวนะแล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีน่ะ ฉันก็คิดว่านั่นไง หาเงินกินข้าวฉันเจอที่หาเงินแล้ว ไหนอะ ก็นั่นไงไหนอะ มึงดูนิ้วกูนะไอ้กวีนเอาไว้ ไหนอะดูมือฉันนะไอ้กวีนเนี่ยอ๋อนั่นเหรอ ใช่ครับนั่นมันคือ นั่นมัน คืออะไรครับ ใช่ครับนั่นมันคือ ลานประลอง ประเด็นก็คือมัน ไอ้คอน แกจะแย่งบทฉันสิมันเป็นบทฉันพูดเอาแล้วครับพวกคุณครับ ประเด็นก็คือ ดูนั่นสิเงิน 10,000 บาท โอ้โหดูที่ป้ายนั่นสิดูป้ายนั้นหมดเลยสิ ถ้าเกิดชนะเราจะได้เงิน 1M แน่ใจเหรอมันก็เป็นแค่คำว่า 1M เฉยๆนะ ก็ว่างั้นเลยครับมันจะได้จริง ดูที่ประตูด้วยสิ ถ้าชนะ รับไปเลยเงิน 1M อ้าวซูมกล้องทำไมไม่ซูมไปก็ไม่เห็นอยู่ดี ว่าแต่ ปะ ฉันจะไปแล้ว ไอ้กวีนเดียวก่อนมันอันตราย อันตรายอะไร เราเดินไปดีๆก็ได้จะเดินทำไมล่ะคะก็พุ่งไปเลยสิโอเค ทับชิดคนเดียวเลย เจ็บแค่คนเดียวเลยเจ็บ เจ็บ นี่คนมาที่นี่ทำไมเหรอครับ อ๋อแล้วนั่นเอาเฮ้ยอะไรวะน่ะ เวนนายไปทำไมเหรอ เอ้ยพอดีว่าฉันไม่มี เงินกินข้าวน่ะ พี่ชาย เอาก็แล้วเกวียน เงินเท่ๆน่ะ ไปซะเราสามารถเอาเกาะมาได้นะแต่ต้องซื้อก่อนนะโดยการถ้าเกิดชนะครั้งหนึ่งจะได้เงินนะ ไอ้เกวียนอ่ะเพราะนั้นพี่ยายได้เหรอ ใช่แล้วพี่ชายนะท่านเอง เอาเฮ้ยแล้วพวกนายเพื่อนไอ้กวีนกันเลย เดี๋ยวทำไมพี่ชายเสียงแปลก ไม่มีอะไรหรอกพี่ชายแค่เป็นไข้นิดหนึ่งนะ พี่เป็นไข้นิดหนึ่งนะ โอเคงั้นไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวไหนโชว์ความแข็งแรงก่อน โอเคครับให้ไอ้แดงโชว์ก่อนเลยครับ โอเคครับผมโชว์ก่อนเลยครับ เฮ้ยเสียงอย่างเงี้ยโชว์จะแข็งแรงวะเนี่ย ปั๊บ โอ้โห แค่นี้จะไปสู้กับเขาโอเคไม่เป็นไร พวกเราไม่ดูถูกกันที่นี่ แล้วทีนี้ตาไอ้ green แล้วครับไอ้ green แล้วครับอ้าว น้อง ลูกไอ้ลูกกะปี้ ลองทุบนี่ดูสิได้เลยครับพี่ เตรียมตัวตายไว้ได้เลยไอ้กองเวนโอ้ยอย่าบ้าตั้มโอ้เลือดออกเลยเลือดออกเลย เลือดออกเลย เลือดออกเลย โอเคแค่นี้ก็พันพลาสเตอร์ละแค่นี้ก็ไม่มีเลือดละแต่ที่รู้ๆนะ ทุบกล่องไม่แตกโอเคไปอยู่กับไอ โอเคทุบฝีมือแล้วสินะ อันดับแรกทุบอากาศเล่นก่อน แล้วก็ทุบชุดเกราะแล้วก็ทุบหมวก เฮ้ยเดี๋ยวเขาไล่ออกเลยจะทำพี่ฉันสิ โอเคแล้วก็ได้กรีดแล้วก็ ทุบเลย ทำเสียงอย่างนั้นทำไมตั้มโอ้โหกองแตกเอ้ยแขนเฉียน แขนเกือบแขนหักแล้วโอ้ยไม่เป็นไรนะ ทุบหมวกโชว์ ว้ายทุบหมวกหาโพหาแม่มึงบ่ แม่แล้วนายจะดูแข็งแรงสุดเลยนะโอเคเดี๋ยวเอากล่องมาให้ทุบดูใหม่ โอเคครับผมจะไม่ใช้แรงผมนะครับ โอ้โหแค่นี้แล้วครับ ผมใช้แค่นิ้วก็ทำลายแล้วครับ แค่นิ้วเองครับง่ายๆครับเจอนิ้วผมเลยครับ เอ้ยอย่าดูถูกมาขนาดนั้นนะพูดเล่นครับผมไม่ใช้พลังผมนะครับ เฮ้ยงานประลองนี่ห้ามใช้พลังนะเว้ย เอาชุดก่อนมาได้แต่ต้องซื้อ โอเคครับเอ้ยพูดผิดครับเอาชุดเกราะมา ดอม จะอ้าว กระจอกสิ้นเด้ เดี๋ยวผมเอาจริงก่อนครับฟังเสียงผมเอาจริงนะครับดูนะ ฟังนะครับฟังนะครับ ต่ำเห็นไหมครับเสียงผมครับ โอ้แข็งแรงใช้ได้ โอเคงั้นไปสู้เลยปั๊มเดินดีๆไม่ได้อะ เอ้า ทั้งหมดนี้มันเป็นแผนของฉันเตรียมตัวตายไว้ได้เลยพวกกรีน <laughs> พูดแล้วค่ะผมได้ยินเฮ้ยมึงยังไม่ตายอีกเลย เอาละครับพี่นะคลิปนี้ก็จะ เดี๋ยว พี่ถ่ายคลิปเดียว ก็ได้สิ การต่อสู้นะก็คือไอ้เจ้าพวกนี้และ ไอ้เจ้าพวกเกณฑ์ต่อสู้กัน พี่น้องที่มารับชมทั้งหลายก็ พี่ไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกจริงๆ อ้าวโอ๊ยจับไปเองเลยเอง พี่เป็นไรอ่ะ เออไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก แค่ตกใจ เฮ้ยแค่โทรศัพท์ตกตัวเฉยๆเอาโทรศัพท์ไปวิ่ ว้า Skibidi เก็บใส่กระเป๋าแล้วโอ้โหโคตรตึงเอาละเตรียมตัวต่อสู้ไปเลย ใครอยากมีคำถามก็ถามมาก่อนเลยนะ คือว่าพี่ทำไมพี่บอกว่า ไม่ให้เอาชุดเกราะเข้ามาและดูทำไมพวกนั้น ใช่ทำไมมันเอาชุดเกราะมาอ๋อพูดผิดพูดผิดมันต้องซื้อนะมันต้องซื้อมันต้องซื้อมันต้องซื้อ พี่กวนนี้มันแปลกๆพี่กวนนี้มันแปลกๆจริงๆนะเนี่ย เอาละเริ่มการต่อสู้ได้โอเคพี่ขอไปอยู่นอกสนามก่อน เฮ้ยทำไมเรียกกันว่าพี่วะ <coughs> ใครไอวะ เชื่อนี่แหละไอ มาสู้กันเลยโอเคไอพวกชุดเกราะเวน อยากใจไม่รอดได้ยอดไอ ผ้าพันแพงเลยฮึ ฮ่าฮ่าใครบอกล่ะว่าฉันใช้มือนั้นฉันจะไม่คิดพูดเลย มือมันไม่ใช่มือข้างฉันของฉันเอาละตอนนี้ น้องของ ผมก็ได้ต่อยจนแขนตัวเองหักแล้วนะพอต่อยชุดก่อนนะ สำหรับคนที่มารับชมทั้งหลายก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องผมเลยครับแต่ถ้าใครเชียร์ไอ้พวกด้านนั้น หรือว่าคุณ MLGB หรือคุณ ตัวเขียวๆก็ แล้วแต่ครับ ตกฝั่งตัวเขียวๆ MLG บิทก็ช่างมันเถอะครับใครจะเชียร์ก็เชียร์ไปเลยครับ เอาแต่ที่รู้อะ แกตายซะ โอ้โหมันต่อยตายเลยวะ
คือบ่เฮ็ดให้ยาย
เย้
คือบ่เฮ็ดให้แม่
เฮ้ย เชื่อ เดี๋ยวตัวตายไม่ได้เลย <laughs> ดูส่งแล้วมันมีแต่คนเมาเหล้ามา เฮ้ย ไอ้บ้าเมาเหล้าบ้านแกสิ ฮ่าฮ่า ตั้มเฮ้อแกเตรียมตัวตายไม่ได้เลยเย้ จะเอ้ยอะไรวะเนี่ย ฝักฉันล้มเลยก็เลย เอ้ยอะไรเนี่ยเออจะเอ้ยกระโดดทับกระโดดตับไปที่เดิมแขนขาดเลย เนี่ย ฮะ นี่แกฆ่าได้ยังไง
แม่
ฮ่าแกไม่รอดแน่ฮ่าฮ่า แกไม่รอดแน่ แกเตรียมตัวตายไม่ได้เลยเชคราบแกเตรียมตัวตายไม่ได้เลยโอ้ย ต่อยได้ชื่อขนาดนี้ต่อยกลับคืนเป็นไงโอ้ยจอกนะครับต่อยทองเลย ตั้มฮ่าฮ่า ตั้มฮ่าตายซะ จะแกไม่รอดได้โอ้ยกระโดดไม่ถึง เตรียมตัวตายไม่ได้เลยเฮ้ยกระจอกสิ้นดีครับเออ กระจอกสิ้นดีครับเออฆ่าผมอะครับฆ่าผมฮะฆ่าผมแบบเนี้ย เฮ้ย พวกนี้ดูเหมือนว่าจะเหลือแค่คนเดียวแล้วสินะ โอเค ตอนนี้ เฮ้ย มันต่อยน้องกูตาย มันต่อยน้องกูตาย แกไม่รออะไร แกต่อยน้องฉันตาย อย่าเนียนทำบทขนาดนั้น นายเปิดตัวจริงได้แล้วเพื่อน โอเค เอาจริงๆ แกไม่ใช่น้องฉัน และฉันคือแก๊งชุดน้ำเงิน ชุดดำโว้ย ฉันนั้นได้เผยตัวจริงแล้ว พวกแกเตรียมตัวตายไปได้เลย ไม่นะ ไอ้ green นี่ก็ตีว่าดีเลย เตรียมตัวตายไปได้เลยไอ้ green แกไม่กินพี่ฉัน
เปิดโรงเรียนนี่เปิดเทอมนี้อีก
เนี่ย
ป.2 ก็ยังอยู่ ป.2 อยู่แม่นบ่
เนี่ย อ้าว ไอ้ green ตาย What the fuck แกเตรียมตัวตายไม่ได้เหรอ จัดการมันซะ ได้เลยครับหัวหน้า ได้เลยครับหัวหน้า เอ้ย นั่นปลอมตัวมาเป็นพี่กรีนแล้วครับ แล้วเป็นหัวหน้าแก๊งชุดดำเลยเหรอครับ เออ อะไรวะเนี่ย มึงอาจไปทำผมได้ครับ อีก แกก็จัดการลูกน้องของข้างั้นเหรอ เจ๊ แกบังอาจกับโจมตีฉัน ฉันคือ แก๊งชุดน้ำเงิน ชุดดำโว้ย ขอโทษครับหัวหน้า แกปลอมตัวมาหรือเปล่า ตอนนั้นท่านหัวหน้าก็พูดชุดน้ำเงิน เออว่ะ โทษ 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 เฮ้ย แกเตรียมตัวตายไม่ได้เลยครับ เฮ้ย อย่าแย่งบทสิ ฉันกำลังทำเสียงเท่เลย เสียงกิ๊กกิ๊กนะมันไม่ได้เท่หรอกครับ สีนั่นเลยครับ อีแอปเปิ้ลเหมือนกัน กล้ามาท้าฉันได้ ก็เป็นแอปเปิ้ลเหมือนกันปะวะ เฮ้ย เกมิโลตี้ครับ ทุบหน้าเลยครับ ตายไปซะครับ เฮ้ย แกมางานมาทำลูกน้องของฉันได้ เตรียมตัวตายไม่ได้เลยแก แล้วคุณคิดว่าคุณจะสู้ผมได้เหรอครับ เตรียมตัวตายไม่ได้เลย ฮ่า พุ่งชน ขี้โม้น่ะ โอ้ย เฮ้อ เดี๋ยวฉันจะตีปากแกแล้วครับ เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นสิ ฉันไม่กลัวหรอกครับ เออ ต่อยโดนฟันที่ฉันเจ็บเลย เออ กระเด็นหลุดไปแล้ว เออ หายไปไหนไปละ โอ๊ย ฟันโดนหน้า แกก็ดียังไง ทำฟันฉันหลุดวะ ถุยเลือดออกกัน ถุย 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 แค่นี้ละครับ กระจอกก็ค่อยสิดิ เฮ้ย แกก็กล้าพูดอย่างนี้ ฉันแค่แกล้งรักษามันเฉยๆแหละ แล้วเทปนั้นมันก็ไม่ดีด้วย <laughs> เธอสามารถปล่อยมันเป็นยังไงก็ได้ เพราะมันคือเครื่องจักรทำลายล้างเทปนั่นน่ะ มันไม่ใช่ปลาเป็นแผลเลยนี่นะครับ เออ แกกล้าดียังไงทำแก๊งชุดน้ำเงินของพวกเราได้ ชุดดำไม่ใช่หรอครับ เออ นั่นแหละ เตรียมตัวตายไม่ได้เลยแก คุณนั่นแหละครับ เตรียมตัวตายไม่ได้เลย ปล่อยเฮดบัตผมแน่ โอ้ย ทำลายทรงผมสุดที่รักของผมแล้วครับ เฮดบัต โอ้ย เฮดบัตโดนชุดก็ ทำไงดีนี่ครับ ผมเฮดบัตโดนชุดก็หัวแตกไปแล้วมั้งครับ สงสัยต้องไปหาหมอละ ไปหาหมองั้นเหรอ เออ ฉันไม่อยู่แล้วเว้ย ฉันไปแล้ว ใช่ครับ รอผมด้วยครับ ผมจะไปหาหมอ รอฉันด้วย รอฉันด้วย แค่นี้เอง ไปหาหมอก่อน แล้วก็ตัดจบไปเพียงเท่านี้